ก็ สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยละกันนะผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยละกันนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะเอารถไถนะผมนะรถไถ รถไถฟอร์ดนะผมซึ่งเปื้อนมากนะผมนะเปื้อนซะเหลือเกินไอ้บ้า เออโห เดี๋ยววันนี้จะเอารถไถฟอร์ดคันนี้ไปทำงานนะทุกคนนะนะครับผมนะ ไปไถนานะเดี๋ยวผมไปเอาผานก่อนผานหลังผานหลังนะผมนะผานหลังก่อนละกันนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวลุยไปเลยนะผมซึ่งบ้านเราก็ได้ทำใหม่แล้วนะทุกคนนะเอสเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้พาดูบ้านนะพาดูบ้านพาดูบ้านนะผมนะ นะผมนะเออเฮ้ยหลบหน่อยหลบหน่อยลูกพี่เฮ้ยจับ บอกให้เขาหลบแต่ตัวเองชนนี่นะ ไปครับผมนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ เนี่ยผมผ่านเราก็อยู่ตรงนู้นนะครับนะที่เรามาจอดไว้โอ้โหชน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  นะผมเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะมาทำการ ตักดินออกแล้วกันนะทุกคนนะครับผมนะเราจะเอารถ แมคโครมาตักออกแล้วกันนะครับผม หลังจากที่โกเบมันทำงานไม่ได้อะไรเลยนะครับผม <laughs> ตักดินก็ไม่ได้นะทุกคนนะโอ้ยเอ้ยอย่าจมนะลูกพี่ เดี๋ยววันนี้เราจะไปไถนานะทุกคนนะไปไถนากันแล้วกันนะครับเพราะว่าเจ้าของที่เขาจ้างนะครับผม นะครับเขาจ้างเป็นจำนวนเงินส่วนหนึ่งนะครับผมนะก็เราก็เอาไปทำให้เขานะครับนะ ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้ตังค์นะทุกคนนะครับผมนะ ครับผมไปอันนี้คือบ้านของเรานะทุกคนนะนี่เย็ดเก้ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะแต่ก็แต่ว่าตอนนี้มันมืดแล้วนะทุกคนนะ โอ้ยมันจะมืดแล้วนี่ให้ตายเถอะ กูจะได้ไปทำงานไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขับจอยดีกว่าโอ้โหขับยากยิบหายเลย นะผมนะก็อันนี้คือบ้านของเรานะทุกคนนะนี่คือบ้านของเรานะครับผมนี่เย็ดกี้ อันนี้คือบ้านของเรานะครับบ้านใหม่บ้านในเมืองครับอันนี้เป็นที่จอดรถแล้วกันนะทุกคนนะนี่ที่จอดรถนะครับผมแต่ว่าไม่มีรถสักคันเลย <laughs> รถออกงานนะอันนี้เป็นถนนนะครับถนนมาอีกที่ลานจอดรถอีกลานหนึ่งนะครับผมนี่ อ่า เฮ้ยทำไมมัน สะเทือนกันอย่างนี้วะเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทำรั้วนะทุกคนนะ นี่ครับ มีแค่ลานจอดรถนะผมนะเดี๋ยวรู้รู้ก่อนว่าผมไถตรงนี้ได้หรือเปล่าวะ เฮ้ยไถได้ป่ะไอ้บ้าเออ <laughs> ไถได้ด้วยไม่ไถดอก เอาปล่อยไว้เนี่ยให้มันหญ้าแบบนี้แหละนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปทำงานละกันนะทุกคนนะ ไม่มองมันปรับขึ้นไม่ได้วะเนี่ย อ๋อมันเป็นผานเนาะก็ว่าอยู่ เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวเราไปไถตรงที่เอ่อเกี่ยวข้าวออกเมื่อวานนะทุกคนนะเอ้ยไม่ใช่เกี่ยวข้าวเกี่ยวทานตะวันนะทุกคนนะเกี่ยวทานตะวันออกเมื่อวานนะครับผมไปกันเลย นะครับผมไปกันเลยจวดๆเลยครับผมนะก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับก็เขาจ้างเป็นชั่วโมงนะไอ้บ้านี่ก็ยังไม่ขึ้นเลยเนี่ยไอ้บ้า <laughs> นะครับผมเขาจ้างเป็นชั่วโมงนะทุกคนนะก็ชั่วโมงละแปดแสนนะทุกคนนะ แปดแสนบาทนะครับไปไปไปเดี๋ยวไปไถนาก่อนละก่อน นะผมนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหรถแมคโครก็ยังไม่ขึ้นเลยว่าไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลยให้ตายเถอะ นะครับผมก็เอาไว้นี่ก่อนนะครับส่วนแมคโครคันนี้เดี๋ยวเอาไปช่วยคันนั้นนักกันนะทุกคนนะครับผมนะ เนี่ยผมก็จะมาไถบริเวณตรงนี้นะครับ ที่เรามาไอเอ่อเกี่ยวข้าวออกเมื่อวานนะครับเกี่ยวทานตะวันออกนะครับผม เขียนลุยกันเลย ไปกันเลยครับผมโอ้ ไปกันเลยจวดๆเลยไปกันเลยอ่าโอ้ไถแรงยิบหายเลยทุกคน ไถโคตรแรงอ่ะดูดิโอ้โหแรงมากเลยนะครับ สุดยอดไปเลยนะครับผม <laughs> สุดยอดไปเลยกูอัดหรือเปล่าวะนี่อ๋ออัดอยู่อัดอยู่โอเค <laughs> นึกว่าไม่อัดนะทุกคนนะเอ้ยเดี๋ยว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 ผมเปิดเพลงก่อนละกันนะผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ่าเอเอไถไปก่อนละกันเนาะ นะผมก็ว่ากันไปนะทุกคนนะ นะครับนี่ลุยไปเลยนะครับลุยไปเลยเฮ้ยถอยทำไมนะไม่ต้องถอยหรอกอ๋อมันเจอท่อนะทุกคนนะเจอท่อนะครับผม สวัสดีช่วงเช้าๆด้วยแล้วกันนะใครที่ยังไม่ได้ไปโรงเรียนก็ ดูคลิปได้แล้วกันนะใครที่ไปโรงเรียนแล้วก็ฝันดีนะครับผมนะเฮ้ยใช่เหรอวะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยทำไมไถเบี้ยวอย่างวะเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย เวลาไถเขาต้องไถอย่างนี้นะทุกคนนะไถอย่างนี้นะครับนะรถไถเขาไถกันอย่างนี้โอเค เออก็ไถเหมือนรถเกี่ยวทุกคนนะจับงานเหมือนรถเกี่ยวนั่นแหละ นะครับผมนะ แหมไถเบี้ยวชิบหายผมอะ <laughs> ไถอย่างเบี้ยวเลยครับเออไปกันเลยครับผมนะ ไปกันเลยไปเลยไปเลย นะครับมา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  เออโอเค ก็อาจจะมืดๆนิดนึงนะทุกคนนะ ปื้อแล้วมันยกผ่านขึ้นยังไงวะเนี่ยอ๋อโอเค ปื้อโอเคมืดว่ะมืดมากเลยครับ วันนี้ออกงานค่ำนิดหน่อยนะทุกคนนะบัน เกือบสองทุ่มเลย <laughs> บ้า ไม่ค่ำแล้วมันเรียกดึกแล้วนะอย่างเงี้ยครับ แอบไปแล้วโบ ไม่เป็นไรครับมันยังไม่มืดสนิทไม่เป็นไรครับเราก็ไถไปเรื่อยๆนะทุกคนนะนะครับผมนะไถไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ไปกันเลยนะครับผมไปกันเลย ไปกันเลย ไปกันเลยสวัสดีครับโอ้โห โอ้ปีนคะนายังแหมมันจริงนะทุกคน อ๋อมันดีจริงนะเนี่ยเวลาไถนาเนี่ย สุดยอดไปเลยอ๋อนะครับผม บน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 ปื้อวางลงครับผมไปกันต่อครับอ๋อ โอ้ยมันสุดยอดไปเลยนะครับ นี่ครับผมนะ สุดยอดจริงนะเนี่ยไถมันไถมันเลยครับทุกคน นะครับ รู้สึกว่ามันจะมืดเกินไปแล้วเดี๋ยวผมปรับเวลาให้มันเอ่อเช้าก่อนแล้วกันนะทุกคนนะนะครับผมเดี๋ยวผมเร่งเวลาหน่อยละกันเนาะ นะครับ เออโอ้ขึ้นไม่ได้เหรอเดี๋ยวผมเร่งเวลาหน่อยละกันนะครับผมนะนี่ เออดูสิว่าจะมืดขนาดไหนนะทุกคน <laughs> เปิดไปเลยมาเดี๋ยวผมไถไปเลยครับไถแบบมืดๆนี่แหละนะครับ เออโอเค มาเดี๋ยวผมพาไถกลางคืนนะครับทุกคนครับไถนากลางคืนครับมาเรามีไฟอยู่เราไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นนะครับ อ๋อเรามีไฟอยู่นะทุกคนไฟเราก็สว่างพอควรเลยนะครับ เราไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นนะทุกคน <laughs> เออโอ้มืดที่ผ่านเลย มืดมากนะทุกคนนะเนี่ย บรรยากาศเนี่ย โอ้แต่เราก็ไถได้นะทุกคนนะเราไม่ต้องกลัวนะครับนะอยู่กับผมไม่ต้องกลัวอะไรนะครับทุกคน <laughs> เออกลัวแค่อดแดกก็พอนะครับทุกคน <laughs> เออนะครับไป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 โอเคแหวถอยถอยถอย อย่างนั้นแหละอย่างนั้นเฮ้ยชิบไฟแม่งน่ากลัวชิบหายเลยโอ้โห เห็นทีไรก็ตกใจตลอด <laughs> ไฟแม่งโคตรน่ากลัวเลยนะทุกคนดูดิ โอ้ยเหรอมันจะ ใครว่าไม่น่ากลัวเอาอีผมเห็นครั้งแรกผมตกใจเลยนะนึกว่ากระสือไอ้บ้าเอ้ย น่ากลัวชิบหายเลยนะ ไปครับผมไปครับไปครับ ไปครับผมไปครับผม ไปเลยครับตอนนี้ก็เวลาสี่ทุ่มแล้วนะครับทุกคนนะครับนี่ ไอ้เหี้ยไฟมันน่ากลัวชิบหายเอาออกได้ไหมนี่ <laughs> เฮ้ยเอาออกได้หรือเปล่าเลย ปึ๊บโอ้โหมันมันไม่ขึ้นว่ะตรงนี้ไม่ขึ้นว่ะ ปึ๊บอ๋อปึ๊บปึ๊บโอเค โอเคครับผมโอ้ไฟเราก็สว่างอยู่นะเนี่ยจะว่ากันไปเนี่ยเย็ดเค ไฟเราก็สว่างอยู่ครับนี่ไปกันเลยผมนี่ อ๋อก็อาจจะไถกลางคืนนิดนึงนะทุกคน <laughs> อาจจะไถกลางคืนนะครับนะครับเนี่ย โอ้กว่าจะเช้า เอ่อมืดมากเลยนะทุกคนมืดมากเลยนะครับ <laughs> มองไม่เห็นรถเลยทุกคน โอ้มืดจริงๆครับโอ้ไถเบี้ยวแต่ว่าข้างหน้าเราไฟสว่างนะครับ เออโอ้ยเราไม่ต้องขึ้นไปคันนาขนาดนั้นก็ได้นะครับ เรารถเราแรงไงนะครับผม ยี่กูมองไฟทีไรกูตกใจตลอดเลยบ้า <laughs> ตกใจยิ่งเลยนึกว่ากระสือนะครับ โอ้ โอเคถอยครับผมถอย ถอยถอยถอย อู้ ไปแล้วครับผมไปแล้วครับเฮ้ยนะผมนะ ไปแล้วครับตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนแล้วนะทุกคนนะนี่ก็แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เช้าแล้วนะครับตีหนึ่งแล้วนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวทนมืดแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ก็สามารถกอข้ามไปได้เลยก็แล้วกันนะถ้าถ้าไม่อยากให้มันในนี่นะทุกคนนะ <laughs> ถ้าไม่อยากดูมันมืดนะครับผม เออโอเคอือ แหวโอ้ย โอ้ยแรงชิบหายรถโคตรแรงนะทุกคนนะ อ้าวรถแรงจริงนะรถไถนาเนี่ย ไถนาแบบแรงๆแล้วกันนะทุกคนนะนี่ ไถนาแรงๆเลยนะครับ นี่โอ้โห ไถนากลางคืนครับทุกคนครับ แต่บรรยากาศตอนเช้าสวยนะคอยดูคอยดูนะครับมาจะพาดูบรรยากาศช่วงเช้าๆนะโคตรสวยเลยนะทุกคนนะ สวยจริงสวยจังนะทุกคน สวยมากๆเลยแหละเดี๋ยวพาดูพาดูเออตีสองแล้วตีสองแล้วโอเค รอหน่อยละกันนะครับผมแต่มืดจริงๆนะมืดแบบมืดสนิทเลยนะเนี่ย ดูดิโอ้โหแล้วไฟตรงนั้นอืมไถถ้าไถกลางคืนคนเดียวแล้วมาเจอไฟดวงนี้เนี่ยผมขับรถกลับบ้านเลยนะ <laughs> นี่คุณดูนะ โอ้มันมืดจริงๆนะครับโอ้ดูเวลากลางคืนมันทำได้แบบทำบรรยากาศได้ดีมากครับ มืดสนิทเลยนะครับ คือถ้าไม่มีไฟรถนี่ก็โอ้โหทำงานไม่ได้อะทุกคน เออไม่มีไฟมันก็ต้องทำงานไม่ได้เดี๋ยวเนาะอะไรมาเนี่ย <laughs> ให้ตายเดี๋ยวโอ้โห ปึ๊บไปครับผมถอยถอยถอยอ่าวันนี้ไม่ยกล้อแล้วนะทุกคนนะ <laughs> ไม่ยกล้อแล้วนะครับไม่ไปเลย อ่านอ่านนะผมปึ๊บอ้าวโอ้ ไปเลยครับผมไปเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับผมไปเลยครับนี่ ไปเรื่อยๆครับผมนะไปเรื่อยๆเฮ้ยไฟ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 อย่าอย่าดับ อย่าดับอย่าดับกลัวไฟ <laughs> นะผมนะดับไม่ได้แล้วไฟเนี่ยให้ตายเดี๋ยวซาร่า ดับไม่ได้เลยนะ น่ากลัวชิบหายเลย <laughs> อยู่คนเดียวด้วยตีห้าแล้วทุกคนตีห้าแล้วโอเคใกล้แล้วใกล้ใกล้สว่างแล้ว ปึ๊บโอเค โอ้เราไถได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามาไถตรงนี้หน่อยละกันนะผมนะ เฮ้ยเริ่มสว่างแล้วทุกคนเริ่มโอ้ยแต่ไปขึ้นไปอย่างนั้นเนาะให้ตายเดี๋ยว เริ่มสว่างแล้วนะครับผมเย็ดแค่อืมไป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  ปึ๊บโอเคโอเคโอเคได้อยู่ครับผมนะสว่างแล้วสว่างแล้วโอเค โอ้ไถทั้งคืนเลยนะทุกคนนะผมไม่ ดีดหรือเปล่าวะเนี่ยบ้าเฮ้ยสว่างแล้วเย็ดเก้ สว่างแล้วสว่างแล้วเดี๋ยวรอมันสว่างกว่านี้สักนิดนึงก่อนแล้วกันนะทุกคนนะแต่ว่าบรรยากาศช่วงนี้กำลังดีนะเดี๋ยวผมล็อกเวลาไว้เลยนะครับผมนะล็อกไว้เลย โอเคประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะ บรรยากาศช่วงนี้กำลังดีเลยนะครับ เอ เออเดี๋ยวเรามาไถตรงนี้หน่อยละกันนะผมนะ ปึ๊บโอเคปึ๊บ บรรยากาศช่วงนี้กำลังดีเลยครับช่วงเช้าๆเลยเนี่ย มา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 มีร่องปลูกมันไหมวะเนี่ย <laughs> มีไถไถปลูกมันด้วยวะเนี่ยเอ้ยตายเถอะซาร่า บ้านใครปลูกมันบ้างครับผมบ้านบ้านผมปลูกมันนะเขาเขาทำมันนะทุกคนนะ เขาทำมันกันเยอะมากเลยนะครับนี่ปักเลย เสียดไปเลยนะครับผมนะ ไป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 สบายสบายชิวๆนะทุกคนนะนะครับผมนะชิวๆสบายสบาย สบายสบายชิวๆ โอ้ยหนอเอ้ยหยุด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 โอ้โหอะไรขี้แก่วะเนี่ย เอออ่าไปเดี๋ยวลุยกันต่อเลยแล้วกันนะครับทุกคนครับ แอน <laughs> เอ้ยมันดีเหมือนกันนะขับรถไถกันเนี่ยไถไถนาดีนะครับทุกคนไถมันมากครับ เออไถฟอร์ดครับไถนาไถนาครับ เอาไม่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 ตรงไม่ตรง อ่าปึ๊บอ่าโอเคไปกันแล้วผม ไถนาอย่างดีอะทุกคนนะผมนะ สุดยอดไปเลยนะครับ ไปไป ไปกันแล้วผมไปกันเลยครับผมไปเลยไปเลย ฮ่าฮ่าปื้อโอ้ติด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  เดี๋ยวผมไถตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนครับ ปื้ออ๋อ เนี่ยไถไถตรงนี้ไปเลยนะครับผมนะ ไถออกเลยไถออกเลยไถออกเลย ปื้อ แวบโอ้ว้าว โอ้ดูดูดูพ่อหนุ่มอ่าไอ้ไอ้นี่มันเหยียบมันเหยียบเบรกนะทุกคนนะ โอ้ยเหยียบเบรกเหยียบเหยียบคันเร่งด้วยนะเน็กดึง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  <laughs> สุดยอดเลยเลยเฮ้ยเป็นความสมจริงดีว่ะเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งได้อย่างดีเลยดูดิดูเหยียบคันเร่งดิ อ๋อ ดูครับผมดูเหยียบคันเร่งนะดูดูมันจะเหยียบเบรกนะเออโอ้โห สุดยอดเลยเบรกแรงไปหน่อยนะเราเนี่ย <laughs> ให้ตายเถอะ โอเคครับผมไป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 เรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับผมนะไปเรื่อยๆไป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  ใกล้เสร็จแล้วผมใกล้เสร็จแล้วเย็ดเค อ่าผมเร่งเอาไม่เสร็จนะทุกคนนะจะได้แบบ เร็วๆเนาะ ว้าอันนี้คือมองข้างในรถนะผมถ้าเราขับจริงๆก็จะเป็นมองนี้นะครับนี่เอียเกีย เปิดประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเนาะเปิดอุ้ยไถคันนาได้ด้วยเหรอวะไอ้บ้า มันไถได้ทุกที่เลยเหรอวะเนี่ย เปิดไปครับผมนะปิดไฟแล้วเหรอวะเนี่ยให้ตายเดี๋ยวปิดเลยผมเลย เฮ้ยยังไม่ปิดเอายังมืดอยู่เลยเนี่ยเฮ้ยอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด โอ้ ยางแบนหรือเปล่าวะเนี่ยไม่แบนหรอกมั้งเนาะนะครับผมนะ เออ อ๋อนี่ครับผมไปแล้วครับผมนี่เดินหน้ามาเลยไถมาอย่างนี้เลยครับผมนะ ไถเฉียงๆมาครับนี่ เออใกล้เสร็จแล้วครับทุกคนใกล้เสร็จแล้วใกล้ได้กลับบ้านแล้วนะครับเฮ้ยมันไถคันนาได้ด้วยเหรอวะเนี่ย เฮ้ยมันไถคันนา หมดเลยนะทุกคน <laughs> เฮ้ยรถไถมันไถได้ขนาดนี้เหรอวะเนี่ยโอ้ยหนอมึงยิบขับยังแต่ เอ ไอ แท้เนาะ โอ้ยหนอไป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 นะครับผมนะ ไปครับผม เออใกล้เสร็จแล้วทุกคน ไปเรื่อยๆครับ ไถเร็วเมื่อเนี่ยนาแปลงนึงเนี่ยเร็วมากเลยครับ จั่วเราจั่วเราเลยแป๊บเดียวเลยนะทุกคนนะ แหมสุดยอดไปเลยนะครับผม แหม จั่วเราจั่วเราแป๊บเดียวนะครับทุกคน โอ้เอาปิ้งแม่งบนคนาเลยครับทุกคน <laughs> เออบนคนาเลยครับทุกคนไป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  ไปเลยครับผมโอ้โหไถคนาไปด้วย <laughs> โอ้ยผ่านกระแทกดังปักเลยนะทุกคนนะโอ้โห ครับเออ เร็วมากเลยครับไถ ความเร็วใช้ได้นะเนี่ย ตึ๊ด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 ไปเลยไปเลยไปเลย เนี่ยผมก็จะวนมานี่เลยครับทุกคน เออ แวบจากนั้นก็กลับรถครับผมจากนั้นก็เดินหน้าครับผมนะแล้วก็ผ่านลงครับไปกันต่อแล้วโอ้ย โอ้มันดีจริงว่ะทุกคนมันมากครับไถนาเนี่ย ชอบเฉยว่ะ <laughs> มันมากครับทุกคน รถตีดินรถปั่นย่ำเทือกก็มันเหมือนกันนะเออย่ำเทือกก็มันเหมือนกันไถนาก็มันเหมือนกันนะครับทุกคนครับแม่ สุดยอดไปเลยครับผมนะ อ่า โอเค โอ้ปีนคนาเลยเหรอเนี่ยโอ้โห โหดชิบหายเลย โหดมากเลยครับรถเราเนี่ย โหดจริง <laughs> โหดจริงโหดจังอะโอ้ผมไถต้นไม้ออกหมดแล้วทุกคน ผมไถต้นไม้ออกหมดแล้วล่ะ คือเราสามารถไถออกหมดเลยได้ไหมไถออกหมดเลยใช่ไหมเนี่ยไถออกได้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> พูดอะไรของผมวะเนี่ยโอ้ ครับเดี๋ยวผมไปไถตอออกด้วยนะครับนะไม่รู้ว่าไถตอออกได้หรือเปล่านะทุกคน เออโอเค แวบเราได้กี่นาทีแล้ววะโอ้โหสิบแปดโอ้โหไม่น่าจะเสร็จอะทุกคน โอ้เอาแล้วครับผมคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมช่วงเช้าๆก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคลิปหน้านะครับผมว่าจะทำอะไรนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับคลิปนี้ลงตอนเช้านะทุกคนนะเจอกันอีกทีเย็นนะครับผมนะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม